สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการแข่งขันที่สนามมวยกองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ และโกสปอร์ตนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่นะคะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ได้รับ ข้อมูลกันจำนวน สี่ คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ หนึ่ง ถึงคู่ที่ สี่ ค่ะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ และอย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์ดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และก็ต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่า อันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักชกทั้งหมด สี่ คู่ที่จะนำมาฝากสมาชิกทุกท่านในวันนี้ มีใครชกกับใครบ้างนะคะ เปิดหัวที่คู่แรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ บัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ค่ะ นักชกวัย สิบห้า ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะคะ ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าไฟต์แล้ว น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ แพ้คะแนน Power Bank ชออนันต์ไฟนอลนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ที่สนามมวยรังสิตชกไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเด่นเพชรดาบทิศบางรักเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ที่สนามมวยรังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะ ชนะคะแนนวุฒิเดช สอเดชดำรงเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ที่สนามมวยกองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะคะ มาดูทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ วุฒิเดช สอเดชดำรงค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดตรังค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่ภูเก็ตแต่ขึ้นมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะคะ นักชกวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อย หกสิบสี่ เซนติเมตร ชกมวยมา สามสิบ กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนนำหน้าปอเปียวกระสินเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลค่ะ แพ้น็อกยกสาม สอนธนงรถสวยจ่าเจตสายพลิ้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบ กิโลค่ะ และล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนบัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะ บัวเก้ายอดวันของโอมนี่ก็เป็นลูกชายของพนมทวนนอศรีพึ่งนะคะ ก็มาจากจังหวัดนครสวรรค์ มวยคู่นี้นะคะ เคยเจอกันมาแล้วในไฟต์ล่าสุดสนุกมันมากเลยนะคะ สนุกมันมากเลย เป็นทางด้านของเจ้าบัวเก้ายอดที่เป็นฝ่ายพลิกชนะมาในวันนั้นนะคะ บัวเก้ายอดเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยแรงนะคะ ในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรง เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่อง มวยขวาสมองมวยดีพลิ้ว วันนั้นที่เจอกันเนี่ยสามยกเนี่ยสี่ยกเนี่ยเป็นทางฝั่งของเจ้าวุฒิเดชนะคะ เป็นฝ่ายคือเรทเนี่ยเปิดมาเนี่ยอยู่ทางเจ้าบัวเก้ายอดเป็นต่อแพงด้วย แต่พอปล่อยตัวขึ้นไปในเวทีแล้วเนี่ยความพลิ้วของเจ้าวุฒิเดชเนี่ยทำเอาทางเจ้าของบัวเก้ายอดเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวเลยนะคะ เข้าไปก็โดนหักโดนเทโดนเสียรูปเสียทรงอะนะแต่พอปลายๆด้วยความที่ทางฝั่งของเจ้าบัวเก้ายอดเนี่ยไม่หมดอะพูดง่ายๆไม่หมดทางฝั่งของเจ้าวุฒิเดชเนี่ยเร่งมาตั้งแต่ยกหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะคะเร่งมาทุกยกแล้วก็เป็นเป็นคือเป็นมวยที่ตัวเล็กกว่าด้วยในวันนั้นนะคะ ก็เลยพอหมดสี่ยกเนี่ยราคาอยู่ทางฝั่งของเจ้าวุฒิเดชเนี่ยเป็นต่อประมาณสิบหนึ่งแล้วนะคะสิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่งด้วยซ้ำนะพอยกขึ้นมายกห้าเนี่ยทางฝั่งบัวเก้ายอดคือไม่หมดอะเร่งเร่งออกอาวุธเร่งถึงตัวบี้ถึงตัวทำเอาทางฝั่งของเจ้าวุฒิเดชเนี่ยเสียรูปเสียทรงไปเลย แล้วก็ออกอาการแผ่วให้เห็นเลยนะคะพูดง่ายๆว่าความสดของเจ้าบัวเก้ายอดเอาอยู่นั่นเองสำหรับ ไฟล่าสุดที่เจอกันมานะคะวันนี้ก็ก็เลยทางวุฒิเดชเองเนี่ยก็เลยมองว่าตัวเองเนี่ยไปพลาดแพ้แค่ปลายยกแค่ยกห้ายกเดียว มวยคู่นี้ก็เลยสมควรและเหมาะสมที่สุดที่จะกลับมานำมาให้ replay match fight กันอีกครั้งในน้ำหนักเดิมก็น่าจะสนุกเหมือนเดิมนะคะ ในมุมมองทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งของรายการค่ะ วุฒิเดชสอเดชดำรงนะคะ จะชนะบัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ค่ะ น่าจะแก้มือได้นะคะสำหรับไฟนี้ของเจ้า วุฒิเดชสอเดชดำรงทีมงานสิงห์มาวินนะคะ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้ ร้อยสิบสาม ปอนด์ค่ะ นักชกจากสปปลาวนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศจังหวัดนครพนมค่ะนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมา สามสิบ กว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลนะคะสามไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนหยกพยัคฆ์ตอแย้มสวนเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ค่ะชนะน็อกยกสี่เจ้าตะวันอาริสากรุ๊ปเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะชนะคะแนนหยกมณีสวนจากคาเฟ่เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ หยกมณีสวนจากคาเฟ่ค่ะพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดพัทลุงค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลานนาวอเตอร์ไซด์นะคะวัย สิบแปด ปีนะคะชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลนะคะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรค่ะสามไฟต์หลังนะคะชนะคะแนนเจ้าฉลามมนูนอินช่วยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่กองทัพอากาศนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สองกันนะคะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยเป็นคู่ replay match fight กันอีกครั้งหนึ่งก็พูดง่ายๆว่าเป็นคู่คู่มวยแก้มือล้างตาอีกคู่หนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นการพบกันในไฟต์ล่าสุดเนี่ยเคยเจอกันมาในไฟต์ล่าสุดนะคะเป็นทางฝั่งของเจ้าเสือฝั่งซ้ายที่เป็นฝ่ายชนะเจ้าหยกมณีสวนจากคาเฟ่มานะคะที่เจอกันไว้ที่สนามมวยสยามอ้อมน้อยนะคะวันนั้นก็ชกกันไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หนึ่งร้อยสิบสองนะคะก็เบียดกันมาทุกยกคู่ขี้สูสีเบียดเบียดกันมาทุกยกเป็นทางฝั่งของเจ้าเสือฝั่งซ้ายเฉือนชนะไปนิดเดียวเองนะคะเสือฝั่งซ้ายเป็นมวยบู๊ดุดันวงในไล่แขนเตะขาต่อยหมัดแรงคือเป็นมวยสไตล์เนี่ยเดินทำทำได้ดีมากสำหรับทางฝั่งของเจ้าเสือฝั่งซ้ายนะคะในขณะที่เจ้าหยกมณีสวนจากคาเฟ่เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวสาดแข้งขวาบู๊ดุดันปล้ำตีแข็งแกร่งเป็นมวยเป็นมวยในนั่นเองนะคะคือสไตล์อ่าวันนี้มาเจอกันเนี่ยในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ก่อนหน้านี้ชกกลางวันนะคะต่อยหนึ่งร้อยสิบสองไฟนี้ชกกลางคืนต่อยหนึ่งร้อยสิบสามนะ ความร้อนแรงอาวุธหนักแรงเนี่ยอยู่ทางเจ้าเสือฝั่งซ้ายแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่คู่นี้มองว่าจะต้องกินกันที่เวทเพราะวันนี้ปรับน้ำหนักมาต่อยหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยความได้เปรียบเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งของเจ้าหยกมณีนะคะเพราะว่าน้ำหนักปล่อยๆที่มากกว่าทางฝั่งของเสือฝั่งซ้ายน้ำหนักปล่อยห้าสิบสี่ในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าหยกมณีปล่อยห้าสิบหกนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้เปรียบด้วยเรื่องเวทและก็รูปร่างช่วงชกสำหรับเจ้าหยกมณีนะคะมองว่าน่าจะแก้มือได้สำหรับไฟนี้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าหยกมณีสวนจากคาเฟ่ค่ะ จะชนะเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะคะก็ผ่านไปสองคู่นะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆวันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิกพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกพี่น้องครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนวิจารณ์ดีๆข้อมูลดีๆที่จะนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อที่จะได้รับเอาสิ่งดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปต่อกันที่คู่ที่สามของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ค่ะวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลนะคะสามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนเพชรเรนูเกียรติธงยศเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่กองทัพอากาศนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ค่ะล่าสุดชนะคะแนนสัตวัฒน์อวัฒนาเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะนักชกจากโคราชค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะคะวัยยี่สิบสี่ปีค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลนะคะสามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนยอดคัมพีชอแชมเปี้ยนมวยไทยเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่รังสิตนะคะชนะคะแนนเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยเมื่อวันที่หกมกราคม ที่เชียงรายนะคะชกไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ค่ะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะ คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะคะก็คือเป็นลูกชายของอดีตนักชกชื่อดังไฟป่าอหมื่นวัยนั่นเองนะคะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในล็อกตีเหนียวแน่น มีลูกถีบดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะคะในขณะที่ทางฝั่งสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้านะคะก็ถือว่าเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขวาสลับแทงขวางหน้าได้เวทได้น้ำหนักบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงสำหรับมวยคู่นี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเจ้าสุวัฒน์เล็กถ้ามาดีมาสู้ตั้งใจมาสู้ ทุกอย่างเหนือหมดเลยนะคะเหนือเจ้าคฤหาสน์ทั้งหมดเลยนะความสด เด็กหนุ่มวัยแค่สิบหกปีเองสำหรับเจ้าคฤหาสน์เทียบชั้นแล้วกับเจ้าสุวัฒน์เล็กเนี่ยยี่สิบสี่ปีแล้วผ่านเบอร์มวยเกรดมวยกระดูกขัดมันเลยสำหรับเจ้าสุวัฒน์เล็กนะคะต่อยต่อยหยุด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 ต่อยต่อยนะก็ไฟล่าสุดที่ชกไว้กับทางเจ้าเกียรติศักดิ์ที่อ้อมน้อยเนี่ยขึ้นมาก็ไม่เอาอะไรเลย นะคะไม่เอาอะไรเลยแต่วันนี้มาเจอนักชกรุ่นน้องอย่างเจ้าคฤหาสน์ แม้จะเป็นมวยบู๊มวยบู๊ใจสู้อะไรยังไงก็แล้วแต่แต่มองว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องเวทด้วยกระดูกมวยการผ่านเบอร์มวยประสบการณ์อยู่ทางฝั่งเจ้าสุวัฒน์เล็กเหนือกว่าทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่การยืนระยะอยู่ที่ความตั้งใจของเจ้าสุวัฒน์เล็กในไฟนี้ว่า ตั้งใจที่จะมาสู้เพื่อชัยชนะหรือไม่เท่านั้นเองนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้านะคะจะชนะเจ้าคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ค่ะไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะสามสิบล้านสสศิวัฒน์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะนักชกจากนครศรีธรรมราชค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที เค Boxing นะวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลนะคะ สามไฟต์หลังชนะน็อกยกสามลูกกรอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะคะเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่สนามมวยรังสิตค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะคะชนะน็อกยกสามเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ล่าสุดแพ้คะแนนเจริญสุขพานทองยิมเมื่อวันที่หกมีนาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะบัลลังก์เงินอยุทธชัยค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะนักชกจากหนองบัวลำพูค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์ภูหลวงจังหวัดเลยนะคะวัยยี่สิบหกปีค่ะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลค่ะสามไฟต์หลังนะคะชนะน็อก ยกสอง บักโนวาบางแสนไฟท์คลับเมื่อวันที่หกมกราคมที่เชียงรายนะคะ ชนะคะแนนเพชรนิพนธ์แปะสายสีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ค่ะ และล่าสุดชนะน็อกยกสามขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่กองทัพอากาศชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกกันนะคะ ก็ถือว่าสำหรับเจ้า สามสิบ ล้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการย้ายศึกเข้ามาต่อยไฟแรกเลย คือย้ายย้ายจากศึกเพชรยินดีเข้ามาสู่ ศึก ในสังกัดของกลุ่มพลังใหม่ มาต่อยไฟนี้เป็นไฟแรกนะคะ เป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งเจาะยางต่อยหมัดลูกถีบดีศอกรุนแรง ในขณะที่เจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัย เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องหลับหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักบู๊ดุดัน กระดูกมวยก็มองว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่นะคะ ทางฝั่งของเจ้า สามสิบ ล้าน ชื่อเดิมก็คือเจ้าเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงเดิมนั่นเองนะคะ เป็นมวยบู๊สู้ดุดันเดินใส่ มวยคู่นี้นะคะมองแล้วว่าสายต่ำน่าจะทำงานนะ เพราะว่าทางฝั่งของเจ้าบัลลังก์เงินเองเนี่ยเป็นมวยเป็นจอมสกัดดาวรุ่ง เป็นจอมเขาเรียกว่าขวางทางนักชกรุ่นน้องที่จะขึ้นมาจะก้าวขึ้นมาเนี่ยจะต้องโดนเก็บด้วยทางฝั่งของเจ้าบัลลังก์เงินตัวนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบักโนว่าเอยหรือว่าเจ้าขุนศึกเอิร์ธซึ่งล่าสุดเนี่ยมองว่าวันนั้นน่ะขุนศึกเอิร์ธได้เปรียบครบวงจร เสียเปรียบแค่เรื่องกระดูกมวยนะคะ ราคากำลังขึ้นมากำลังได้ดีทำท่าจะคุมเกมได้นะคะโดนสับศอกโชะเดียวเรียบร้อยเลยนะคะ คือสำหรับทางเจ้าบัลลังก์เงินเนี่ยเป็นมวยที่อาวุธแรงอาวุธคมมากนะ ส่วนเจ้า สามสิบ ล้านเองก็เป็นมวยบู๊สู้ก็พูดง่ายๆว่า สามสิบ ล้านเนี่ยเดินใส่ก็ไม่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ทางฝั่งของเจ้าบัลลังก์เงินเนี่ยออกอาวุธได้ง่ายๆ อย่างที่ผ่านมาแน่นอนสำหรับไฟนี้นะเพราะว่าทางฝั่งของเจ้า สิบ ล้าน ไม่ใช่สไตล์มวยถอยนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ถอยให้อาวุธของเจ้าบัลลังก์เงินก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่เอกนำรายการนะคะ สามสิบ ล้านสอสศิวัฒน์ จะชนะเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับสี่คู่กับทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ในศึกมวยไทยพันธมิตรวันนี้ที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนได้นำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งก่อนจากนะคะ มวยคู่ที่หนึ่งค่ะ วุฒิเดชสอเดชดำรงนะคะ จะชนะบัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ค่ะ คู่ที่สองนะคะ หยกมณีสวนจากคาเฟ่ค่ะ จะชนะเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศค่ะ คู่ที่สามนะคะ สุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าค่ะ จะชนะเจ้าคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะคะ และคู่ที่สี่ค่ะ สามสิบ ล้านสสศิวัฒน์นะคะ จะชนะบัลลังก์เงินอยุทธชัยค่ะ ครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะคะ สุดท้ายก็ขออวยพรให้สมาชิกทุกคนทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีนะคะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนะคะ ต้องขอกราบลาสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ